อาจจะเห็นกันมาบ้างแล้วเป็นภาพยนตร์เองหรือว่าอาจจะเห็นปะปายอาจจะเป็นคู่ที่แบบไม่ใช่รายเรื่องหลักเนาะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบว่าซีรีส์ girl love ครับเรื่องแรกเลยที่มีหลายเส้นเรื่องหลักเลยนะครับผมเป็นเรียกว่าเป็น girl love girl love ก็คืออะไรก็คือแบบว่าน้องๆสองคนนี่แหละครับก็คือความรักระหว่างผู้หญิงสองคน ประมาณนั้นครับผมซึ่งเราก็เล็งเห็นว่าเราอยากคือเรื่องเนี้ยครับไม่ได้อยากนำเสนอแค่เพียงในเรื่องของ girl love อย่างเดียวแต่ว่าเราจะนำเสนอทั้งเรื่อง girl love เองแล้วเรื่องของชนชั้นเองเรื่องของ gap ช่องว่างตามชื่อเลยครับ Gap the Series ก็คือช่องว่างทางชนชั้นต่างๆก็จะบอกกันแล้วล่ะตัวละครเขาเป็นหมอมตัวละครเนี่ยเขาเป็นแบบว่าเหมือนน้องฝึกงานมาใหม่อะไรอย่างนี้ที่แบบต้องฝ่าฟันในเรื่องความรักกันรวมถึงตัวละครอื่นๆที่มาสร้างสีสันทั้งกลิ่นไอของความเป็นออฟฟิศเองของความคือด้วยความว่าเราไปหลายเรื่อง ผมก็จะใส่ความกลิ่นไอความเป็นวังเข้ามาด้วยเพราะเราเล่นหนังเกี่ยวกับวังอยู่ ความเป็นวังความเป็นแบบว่าออฟฟิศต่างๆ ที่เราทำงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็จะได้เห็นหลายๆกลิ่นไอทั้งกว่าสีเทาเองย้อนเป็นสีชมพูในเรื่องราวต่างๆเอง
น่าสนใจยังไงครับกับความเป็นยูริกับเรื่องนี้เองด้วย
ผมรู้สึกว่าในเรื่องเนี้ยครับเราใส่แบบว่ากิมมิคหลาย ๆ อย่างอย่างที่บอกว่ามันเป็นอยากให้ทุกคนแบบเชียร์ในความสู้ของตัวละครเพราะผมรู้สึกว่าทุกตัวละครเขาจะมี goal ของเขาที่อย่างตัวละครของแบบว่าม่อนเองก็อยากที่จะให้สามยอมรับ ในทั้งการทำงานเอง ในทั้งในเรื่องของความรักเอง
ค่ะ
หรือว่า goal ของตัวหม่อมเองหม่อมสามเองเขาก็อยากให้แบบgoal ในเรื่องของการทำงานของเขาหรือความรักของเกี่ยวกับแบบครอบครัวของเขาประมาณนั้นครับ
ฟิล์มกับมิกกี้นะครับเป็นยังไงบ้างลูกการทำงานกับซีรีส์เรื่องนี้เองทั้งคู่กันด้วย
โอ้เรา
สนุกนะ
อืม เป็นที่มาของคำว่าฮอตมากจนไมค์เด้ง
มันกระเด็น
นะครับโอเค
โอเค
ค่ะก็จริงๆเราทำงานด้วยกันก็สบายอยู่แล้วแหละ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วแต่ว่าเราทำกันบ้านกับเรื่องนี้เยอะมากๆอย่างที่บอกค่ะเพราะว่าคือตัวของตัวละครมันค่อนข้างโตกว่าตัวเองด้วยแล้วก็
ต้องปรับอะไรเยอะ
มันค่อนข้าง ใช่ค่ะปรับบุคลิกภาพการพูดด้วยอะไรด้วยแบบ ค่อนข้างที่จะอย่างตัวฟินเองก็คือแทบจะไม่ได้เป็นตัวเองในตัวละครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องทำกันบ้านหนักมากขึ้น
อ่ะฮะ ถ้าเป็นของเบคก็คล้ายตัวเองแหละแต่แค่ต้องเพิ่มความโตขึ้นไปอ่ะเมื่อไหร่ที่จะหลุดเป็นอาจจะวัยเราเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเสียงครูเออย่าเด็ก
อืม
<laughs> อะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้เองพอด้วยความมันไม่มีแนวยูริให้ดูศึกษาต้นแบบมาก่อนกับการทำงานเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ จริงๆเราเล่นตามบีผู้กำกับเลยค่ะใช่ว่าผู้กำกับต้องการให้ออกมาเป็น
ค่ะ ในซีนนี้อยากได้ยังไง
ใช่คือโกในซีนคืออะไรไปถึงได้ไหมไปถึงก็ต้องทำให้ไปถึงโกในซีนนั้นๆให้ได้ว่าโอเคซีนนี้ต้องการการ นิ่งนะสุขุมนะแต่อยู่ต้องดุนะอยู่ต้องยิ้มโดยที่
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเราก็ต้องรับบีพ่วงกับให้ได้ว่าในซีนต้องการอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นเล่นกันในซีนให้ได้ให้ผ่านพ้นไปใช่
เออใช่
ด้วยความใหม่ไปทำการบ้านกันยังไงบ้างจะได้แบบเพิ่มความสนิทสนมกันหรือแบบปรึกษาพี่เซนด้วยไหมยังไงด้วย
เรื่องถ้าเป็นเรื่องสนิทเหรอคะ ถ้าสนิทก็
หมายถึงว่า ทำการบ้านยังไงบ้างในการเล่นเรื่องนี้ใช่ครับ
อ๋อทำการบ้านเนาะ การบ้านก็อ่านบทเยอะๆแล้วก็วิเคราะห์บท
ใช่จริงๆ จริงๆเรา นอกจากจะอ่านบทแล้วอ่ะฟินจะอยากให้มันละเอียดมากๆโดยที่แบบว่านั่งขีดว่าเออบทคำพูดเนี้ยควรใช้น้ำเสียงแบบไหนใช้สายตาแบบไหนแบบ
อาหาร อาหารใช่ใช่
แล้วก็ค่อยไปเอาบีฟจากผู้กำกับอีกทีหนึ่งค่ะว่าโอเคเราอ่านมาทำความเข้าใจมาแบบนี้ผู้กำกับต้องการแบบไหนถ้าสมมติว่าเราอ่านมา100ผู้กำกับต้องการ150ก็ต้องเล่นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อาหาร อันนี้ที่เจอก็คือเหมือนของม่อนนะก็คือจะพูดเยอะมีความเพ้ออะไรอย่างนี้ม่อนนะคะแล้วก็อยากให้ภาษาไทยที่พูดออกมาอยากให้ฟังรู้เรื่องก็เลยอันนี้ก็เคยปรึกษาพี่เซนเหมือนกันว่าทำยังไงดีให้อ่ะภาษาไทยเราชัดขึ้นพี่เซนก็บอกว่าลองไป
ครับ
คุยกับใครก็ได้คุณแม่ก็ได้คุณพ่อก็ได้
นอกภาษาไทยเนาะ
ใช่เออไม่ใช่คุณพ่อ
อืม
<laughs> คุณแม่แล้วกันใช่แบบไปเล่านิทานอะไรอย่างนี้
ใช่
อ่า
แต่ไม่มีใครฟังหนูหนูคุยกับบอลบอล
โอเค คือโจทย์วันนั้นก็คือเอาไปคุยกับน้องบอลบอลต้องบอกก่อนบอลบอลนี่คือเรียกว่าเป็นนักแสดงรับเชิญครับ
คุยกับมา เนาะใช่
น้องหมาของน้องนั่นเอง
ใช
น่ารักเก่งเก่งมากเก่งมาก
เฮ้ยอัน่นี้นักแสดงเขาเล่นเก่งมากเลยนะให้วิ่งก็วิ่งให้นอนก็นอนให้กินก็กิน
ใช
ช่อบมาก
ขอบคุณแทนบอลบอล
ใช่
<laughs> ประมาณนั้น
แล้วเมื่อกี้ มีปรึกษาอะไรพี่ปีบ้างไหมครับ
โอ้เราคุยกันเยอะมากค่ะ
อืม
คุยกันแทบจะแบบทุกทุกซีนทุกคิวที่ถ่ายว่าแบบ
ใช่ใช่
โอเคแบบเราต้องเล่นอารมณ์ประมาณไหน
อารมณ์ประมาณไหน
ฟินจะสอนน้องตลอดว่าแบบ เบคเอาขึ้นอีกไปได้อีกทำได้แต่ว่าถ้าอันไหนฟินรู้สึกว่าโอเคน้องเก่งแล้วน้องโอเคแล้วแล้วเราก็จะชมน้องตลอดว่าแบบ
อืมอืมอืม อืม
โอเค you เก่งแล้ว you พอแล้วอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นค่ะแต่ถ้าสมมติว่าการคุยกันหลังบ้านอ่ะเราจะมีแบบเวิร์กช็อปกันบ้างอยู่แล้วในบางซีน ถ้าสมมติว่าเรียกมาเวิร์กช็อปได้เราก็จะเล่นซีนนั้นก่อนบ้างใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ฉากไหนสนุกแบบเป็นน้ำจิ้ม เปิดนิดนึงได้ไหมคะที่เอา
ที่ไหน
สนุกหมดเลยอ่ะแบบถ้าส่วนตัวอย่างหนูอ่ะ
อืม
หนูก็จะมีทั้งในออฟฟิศแล้วก็ทั้งแก๊งเพื่อนๆที่มาคอยสร้างสีสันส่วนใหญ่น้องจะอยู่ในออฟฟิศเยอะมากๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ออฟฟิศสนุกมากจะแบบ
ใช่เป็นไงบ้างออฟฟิศ
จอย ตลกตลกเป็นซีรีส์ตลกขำแน่นอน
ออฟฟิศตลกว่าตลกดูหน้าพี่แอมแปร์ผมก่อนครับเห็นไหม
พี่พิว นั่นยังไงอ่าฝากด้วยนะคะ
พี่แอมแปร์ผมการันตีความตลกอยู่แล้วทุกเรื่อง
ใช่ตลกมาก
ใช่พี่อมชม
อ่าใช
ใช่ใช่
ด้วย
่
แล้วก็แก๊งเพื่อนคุณสามแก๊งตัวเอง
อ่าแกส่วนใหญ่ที่จะอยู่กับแก๊งเพื่อนคุณสามก็คือกั้นขำตลอดในซีนแบบ Character คือไหล่สั่นเลยขำไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น แต่ว่าอยู่ออฟฟิศก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าจะขึมอย่างเดียวไง ก็เลยไม่รู้ว่าเขาขำอะไรกันนะ
ใช่
ประมาณนั้น
เซนล่ะครับเป็นยังไงบ้างตอนแรกใกล้จะ on แล้วตอนแรกมันสนุกเข้มข้นขนาดไหน
ดูยัง
สนุกครับสนุกครับดูแล้วดูแล้วคือ
ดูแล้วเหรอ โอเค
EP แรกครับก็ มันก็จะเป็นเรื่องราวอยากให้ทุกคนดูแบบว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นแหละอยากให้ทุกคนมาลุ้นกันว่าจุดเริ่มต้นที่เขาได้เจอกันเขา spark กันเขาจอยกันหรือตัวละครอื่นที่มันมีเคมีการที่แบบว่าเฮ้ยพอตัวละครมันอยู่ด้วยกันมันมีความเป็นครอบครัวเกิดขึ้นครอบครัวในออฟฟิศเอง
อ่าฮะ
หรือการที่แบบมุกเนี่ยแหละครับ ผมก็ตอนผมดูตัดกันผมก็เอ้ยมุกนี้มันไม่มีในบทแล้วมันงอกขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
<laughs> ใช่
อะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่
คือเรามีเซอร์ไพรส์ซีนเยอะมากก็เลยอยากให้ทุกคนแบบไปติดตามกันความแบบหลายๆคนอ่านนิยายมาก่อนแล้วผมบอกเลยครับ
ครูเอค่ะ
มันเป็นนิยายที่ขยายขึ้นใหญ่มากนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ
อืม
เรื่องคาดหวังยังไงพี่เซนกับน้องๆเองนักแสดงเพราะขนาดเมื่อกี้ไลฟ์ก็ดู
ครับ
มีคนดูแล้ว200,000เนาะจากทีแล้วก็รวมไปถึงเห็นบอกว่าถ้าทีอาจจะมีภาคต่อมีเป็นอาจจะเป็นภาพยนตร์นู่นนี่นั่นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ครับ คือข้อหนึ่งโจทย์หลักเลยครับผมอย่างที่บอกว่าก่อนที่ทำค่าย Idol Fac เราอยากให้แบบน้องๆหลายๆคนที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกันอยากให้น้องๆได้เดินตามความฝัน ข้อหนึ่งคือจริงๆภาพเมื่อกี้ที่เห็นน้องๆอยู่บนเวทีกันหลายๆคนอยู่บนเวทีตรงนี้เรารู้สึกเรามีความสุขนะเราได้เห็นความฝันหลายๆคนได้มีโอกาสได้เกิดขึ้นบางคนอาจจะยังไม่สำเร็จอาจจะเป็นเริ่มต้นอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนเริ่มสำเร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าเราดีใจข้อหนึ่งเลยคือความฝันของน้องที่น้องๆทำสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเราก็แบบว่าอยากจะให้แบบการผลักดันในเรื่องของ Girl Love เหมือนกันอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรกแล้วเราก็เชื่อว่าพอมันเกิดเรื่องแรกแล้วมันมีการจุดเริ่มต้นแล้วมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนั้นครับ
เซนสุดท้ายที่สุดท้ายอยากความตั้งใจของเรื่องเลยที่บอกว่าอยากจะผลักดันเรื่อง LGBT
ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
อย่างที่บอกครับอยากให้ดูครับเรื่องราวความรักของในทฤษฎีสีชมพูนี้เพราะว่าในความรักของที่มันเกิดขึ้นนะอย่างที่บอกตามชื่อบอกไปแล้วว่าความเทาๆที่ทุกคนพูดแล้วแหละว่ากว่ามันจะเทาแล้วกว่ามันจะเป็นสีชมพูเองในเรื่องของความรักหรือความรักที่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าในความรักเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นชนชั้นอะไรก็แล้วแต่ ขอแค่รักแค่นั้นมันก็เกิดแบบความสีชมพูนี้เกิดขึ้นในสีเทาได้แล้ว
อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็
ใช่ครับแล้วอยากให้ทุกคนติดตามความสีชมพูเนี่ยในซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยก็ GAP The Series ที่ทุกวันเสาร์เนาะนะครับผมเวลา5ทุ่มนะครับผมก็รับรองว่าได้ดูกันเต็มๆวันที่ 19 พฤศจิกายน่นี้แล้ว
อ่าห้าทุ่ม ใช เย่
นะครับ
พี่เซนต้อง